สบายดีพ่อแม่พี่น้องวัฒนสุขุสุคนทางฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศเนาะเมืเ่อนี้ก็มาพบกับซอกกลุ่มเชโ,โน่ขึเก่าจ้าซอกกลุก่มเชโนกะอ่าบ่าคอยได้เห็นเปิดหน้าเห็นเราทุกคนบ่ค่อยสบายหน้าตาแบบอ่าหน้าตาบ่ค่อยเฉื่นกันเลยบ่อยากพี่น้องที่ซีทุกคนเห็นหน้านะก็เลยอ่กาก็เลยแพนกล้องไปทางหนา้าเนาะจะบ,บรรยายไปนะทุกคนกะสบายดีคือเก่าเนาะทุกคนกับมาถ่ายคลิปมาเยี่ยมยามเปิดเตาะมือก่อนเชียร์ลูก หาคนที่บ่สบายบ่เทือนเปิดยังเนาะแล้วก็สิมาแวะถามข่าวข้าวเพิ่นว่าเพิ่นอยู่ดีมีแฮงด้ดีขึ้นแล้วบอพรื้อนี้เฮาได้มองเพืนได้เพิ่นเนาะคนละ100,000ซนกบกับบ่าวลาวไปให้เป็นลูกไปหาหมอเนาะแล้วก็มาถามเยี่ยมยามถามข่าวเพิ่นว่าเพิ่นดีขึ้นบ่เป็นยังไงอาการหรือว่าอ่าเพิ่นเป็นจังไรเนาะเฮาก็มาแวะถามข่าวข้าวเพิ่นคือเก่าเฮาทุกคนเนาะกับเพื่อเตาเนาะลูกหาเนาะมื้อนี้เฮาก็มากับเบาเบียงกับสาวหลายคือเก่าย่างให้ไว้สองสาวสองเบาสบายดีบ่เบียง สบายดีโบวิยังกับเสาลายได้ยังมาเมืนอกี้เสาลายบวยังมีมัือ่ตอดแ่้อยเนยมีปลากระป๋องอ่มีมาม่า่บวียงโดยอ่าตามกำลังเขาเนาะโดยเขาแบ่งปันเนาะโอเคเขาจะไปหาสต๊อกเลยเนาะทุกคนเหือนเพิ่นกันดิจำเคยนะทุกคนมาหาเพิ่นยามเยี่ยามทำข่าวเพิ่น สบายดีสบายดีดดโอ้ยเป็นได้บริเห็นกันลายมืออะไรวันเศร้าเลยว่าเป็นไข่นะออเออหนะ่ะเกี้ยงแล้วมาวันนี้เฮ้ยมันนะั่งเลี้ยงด้วยอีหลานั่งเลี้ยงด้วยขนมมาต้อนนี่เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงเสียขนมวันนี้มันนั่งเลี้ยงก็ด้วยชายผู้นี่รีเลยวันเป็นได้ได้เหมือนอะ่ะ ไปไหนไปหาหมอน่ามือเขาเอาเงินให้แหละไปหาเราบ่หมอหรือจังไรแล้วก็ไปซักยาฉีดยาไปซักยาฉีดยาแล้วไข้แน่หรือบ่โอ้เมื่อน่ะขึดน้ำเตาอด้วมือนั่นโอ้เราเศร้าอยู่บ่ว่าเราไปหาหมออยู่บ่จังไรเนาะคึ้คือดียวจะขึ้นยันลูกจะปวดเศร้าเขาน่ะเศร้าบ่ทุกคนเนี่ยแต่ว่าเดือนเดี๋ลูกเจ้าอยู่โคบิดอ่บ่น ผู้ชายผู้หญ่งอะไรเนาะเออเอากรด้เขามาหาแดดดนมาแต่แต่มือนนเนาะเนาะั้งอ่มือเจ้าห้ามาาล้วกะเจ้า้ากับมือมือนเดแต่เาเป็นไข่เนาะไข่ชาเปดูคนเนเนาะเชาแลวกุ่มก็เอาเสื้อผ้าให้เผินเนาะเสื้อผ้ามาให้อ่ยเผินบเห็นเินบมีเสื้อไปงเดยวเเด้อขอนญเด้อบาะงเด้อ เสื้อจ้นไม่พันไฟยเลยโดยเว้นพันบูมีเก็บของหขกเราทุกคนเนาะแมนแมนทายที่ว่ามีุ้ขใจทุกคนนะโดยเราจะพาเด็กน้อยที่มาจะกภูเขาอยู่ตอนตอนได้เนาะภูเขาสี่นอกแมนอยู่ฝั่งไทยเนาะสบายเขามีที่อยู่แล้วกะฝากมาบบต้องเสียเงินเนาะเขาจะมาแบ่งปันน้ำใจให้น้องๆให้เอยเพื่อนปูเพื่อนบูมีเนาะทุกคนเนาะบางคนเพื่อนมีร้ายแล้วก็ร้ายพูด thăng khuôn cha của cha đi khay, đi hết việc ra, leo khai cả tao, tao tao, oh, phun phải hết nhăng này, phun vào hết hang mu đen đúng không, phun kéo khay mu đen, oh, phun phải hai nhẽ khay mu đen, rồi, rồi, nhẽ khay bao ơi, khay nó đấy, đâu, rồi, như thế, à, nhẽ khay mu đen nó để khâu nóc kia mà, vừa mà, công an đặt hỏi đặt nhàng cái măn bớt đai chuông như thế ยังจะอยู่ไกไปไดยังจะอยู่ไก่นึงมากกบเขาบุมีรถมีรางเนาะบุมีป้านาไปววาสั้นสักรตลาสเเออมื่อนั้นไปหาหมอสักฉีดยามากระซเ้าเลยบ่หมอเนาะพี่นอาะหม้อนีหน่อยนี่คนนี่นนั้นคนนี่เนาะเพน่นไอจนวาไอจนจนสีหอไอตกตกตโอ้เห็นเลยอีตน บ่ได้ยมาสองเท่าสองสองมือเนาะสองมือสามมือเขาเบิ้งมาเบิ่งกันคือว่ายังอาการยังบ่ดีขึ้นเนาะจายคนเป็น้้อนเห่วงเล้ยบอเวียงมันอะว่าโอ้บาบ่ได้แล้ว่าเพิ่นบ่ได้เขากินก็บ่เป็นยังต้องพาลูกไปหาหมอก่อนคอยเป็นห่วงแม่ยืนน้ำตาแตกตาแตงเนาะเห็นเขาเห็นเขามีลูกเขาคุณสภาพตอนนั้นเพิ่นกับบอได้ชื่นบ่ได้ใช่ไหมแม่แม่ไข่บดเทือนเขามาหาก็เพื่อว่าเพิ่นที่อันเพิ่นกป็ยังแบบย่านแน่นะบัดมาเห็นมานี่กับ เท้าเลยกับเฮากัดีอกดีใจเนาะมนเดือนเพื่อเฮือนเพื่อบุ๋มีอีช่างเฮือนเพื่อกินข้าวกับยังมื่อนี่แพ้พากับบุ๋มีเฮือนเพื่อวันนี้กั็ยังทำน้อยกินข้ท่ากับปลากระป๋องเฮ้ยจิ้มเท่กับปลากระป๋องเป็นได้คือเมื่อนั้นหลังจากที่เทาออกไปวิทย์แลนด์อันมีคนขับมาซอยเรือบอกเลยพาจู่เฮาอันเมื่อน่ะจู่เฮาไปอันทั้งสวรรคิ์อะไรมีอันคนโทรมาเป็นยูทูบคือกันแหละ โทรมาพันธามาเคสในยูไส่ยังนั้นนี่เทาเลยแนะ่ยนำแห้มาเขามาซอยเรือเจ้าเทมพันลงคลิปอยู่ตัวเองกะว่าเออกะดีมีคนมาซอยเรือเพิ่นเบิ่งต้นเฮาก็ดีใจนำลายลายช่องเนาะหลายช่องมาซอยเดือกันกะเฮาก็ดีอกดีใจนะเพราะว่าทางเฮาก็แห่งอยากให้มีผู้มาซอยเนาะเพราะว่าทางเจ้ามันก็สิได้อันดีขึ้นกว่าเก่าเพราะฉะนั้นไข่บดเฮือน บอลล่าไปกันในน้ำได้เหมือนโทรไปว่ะเขาไปเบิ่งนี่เริ่มว่ะเพื่อนลูกหล่ไกลไกลกันนะว่ะไข่ปืาอนเพน่ันบอกว่าเตียงได้เหมือนอ่าเบอร์้ก่ะเพิ่มมาให้เกาะช้างเสื้อผ้าเดินโซ่ดูอะไปเรื่อยๆน้องเอ้ยเนาะไปทั้งเฮาก็บที่ได้เข้ามาเยี่ยมมายามเมืองเจ้าเชื่ออยู่แม่นๆติดตามครอบครัวที่เจ้าอยู่เป็นกิตวิญใจให้ที่เจ้านะแม่นอ่าที่จะว่าช่วงนี้ก็ ทั้งผัวเจ้าไปหาเ็จเวียเห็นงานสู่ไปว่าคุณแม่ <Okay. S 1> เปลี่ยนง,งานกันบทำวานั่งกับมีแต่ย้ำลำไห้ลำหน้าคุณแม่ต่อไปเนาะว่าอ้อยมันกระเบิดแด้เ,เดียเ๋ยวนี้มันมยายังกระเบิดแดาาไ้ไปแย่แค่มดแดงได้เมื่อหนึ่งสตรายนี่คลายคลายคลายโมดแดงนะอันชุดลายมีแต่เอาไปเล็กเข้าโอ้ฮามาแล้วก็ไปไปเปลี่ยนเข่าเนาะได้สตรายนะเป็นไห้นะ พคนใหายเธอละสองโลเธอละโลแล้วแต่เพคนสีให้นะแล้วแต่เพคนสีให้แต่ละเฮือนเจาะหาแหล่งหาแหล่งได้เนาะเอ้ยลงมือก็ได้ฮอช่องแจมถ้วยเโลกลางบ้านหาคอเข่าทุบบ้านเรากลางบ้านขอเข่าเอาไข่หมูแดงแลกเข่าเนาะทุกคนอ๋อทางลูกเพิ่นกะมาเมื่อนี่ใครแน่ได้เพิ่นโมย่านคนขนาดเมื่อนี้กันจะเชิญแจมใสเนาะมาเรียงมาเมื่อนั้นเฮาฮอกๆลูกผู้ใหญ่ไปซะเลยเอ้ย ไปน้ำแม่เท่าออกไลยเอ้ยเปาแบบน้ำแม่เท่าบอลเผาเัวน้อยคุณเนาะเลยโดนเป็น,นแน่นอันว่าชิามเรื่องกินยาคุมสักยาคุมอะไรบอกให้จังไดเลยเมื่อเมื่อเยี่ยมเนี่ยคุณพังเข็มให้อ๋อพังเข็มให,เมให้เข็มหนึ่งอยู่ได้จักเดือนบ่ดนี่คุณว่าว่าชามปีเข็มสามปีทั้งโดนหรือเปล่าพังโดนแน่อัน มที่เจ้าห้าเดินทาที่เจ้ามันชจ้าสี่ก็บเปิดกำหนดโอ้เอื้ออตองเบิ่งเด้อนี่คือเนาแนะนำว่าเออตรงเบิ่งว่ามันเปิดกำหนดมือใดแล้วเขาก็ไปฟังตต่มเขากอยากให้เจ้าหันละเลยพอเดี๋ยวมันเกิดการมีลูกอีกมันชิ้หกลูกหลายคนมันกระโดีเนาะเขาถุงยากอยู่แล้วเขาควรวางแผนครอบครัวเนาะเพื่อเนาะวางแผนครอบครัววางแผนชีวิตแบบเออเขาพ่อแลวลูกเขาสมีเขาถูกเนีเขาเอาอีกมันกับออกมาเขาก็ลํบบากเขาเลียงเขาบุกุ้มนะ อันนี้ครัเป็นห่วงแหละกับเอฟซีถามว่าเอฟซีฝากมาถามเนาะเรากินยาคุ้มเราเห็ดมันอลไรเพว่าซันสาวรลายเขาว่าเขาก็เลยเป็นห่วงครับว่าอยากให้มีลูกลายเาอีกต้นเนาะเพราะว่าเขาบ่มีอยู่แล้วเขากับควนวางแผนกลัวเขานะเพราะว่ามันซัมมี่นะกลัวเข้าเอาลูกเต้าเขามาเพิ่มอีกอะห็นว่ามันจีเป็นภาระขึ้นไปอีกแทงเล็กน้อยอีกอะผู้เพิ่นนั่นกับเพิ่นกับชี้นั่นเนาะลำบากลำบากเขาบ่มีเขาก็คุ้มแล้วเขากับบางแผน อ่าฮอดกำหนดฉีดยาบอฮอดกำหนดสังเข็มเกล้อก็้องไปสังเติมเพราะว่าเอ้ยเอ้ยมีความเสี่ยงที่จะมีลูกอีกเพราะเอ้ยอ,อ,อยูหน่อยเนาะเอื้ยยังอยู่หน่อยอยู่เด้อต้องจือคําเขาไว้เพราะว่าเขาเขาเฮาเฮาจะเอาลูกงมาเป็นมันเป็นภาระของสังคมเขาบ่ามีนะเขาต้องวางแผนเด้ออืมอะไรเป็นห่วงเขาเลยเออลืมเกือบเกือบลืมถามได่บอยัง f อซบอกเอซบอกก็เลยเออเป็นห่วงบ่าจะเป็นได้ลูกอีกมันสัญญา ใช่ลูกกับเป็นที่ยังง่ายอยู่นไงเต็ดมพูดเตะมุ้ยอยู่แต่ไม่ยังก็กินเนาะแต่เพราะว่าคนเกิดมาแบบนี้นะคนเกิดมาอยู่ในครอบครัวแบบนี้ก็บไอศิโบรยากคือเรื่องง่ายแถวในเมืองบนไหนยังง่ายยงง่ายดูนี้แหละเนาะโอ้คนี้ก็ร่มเนาะเอ้ยรมอีกจำเคยเหมือนซื้อยังแไงฮะประธามซื้อเดี๋ยบอกเพคนนะแม่บอกซื้อรู้สื้อยังแน่ฮะไหนเลยบอกซื้อมานูกสื้อยังแน่ฮะไปไว้มื่อไหราบอกสื้อขนมมาต้อนได้ มื่อ <lawsuit> น <royable> ้า okay. ซ oh, ักก <v> ้มบบซื้อขนมมาฝากเด้อมาเด้อมาเด้อซื้อยังไงเอ้ยแสงสว่างเอน้เาแจมใสโอ่าแมใสแสงสว่างเ่มแจมบนไม่นั่นพอแจมใสเคยซื้อไม่ได้ใช่ไหมเนาะเมื่อหนาเอาเงินให้สองแสนพอดีบัดเลยบอนอันพูละแสนกบอลาวไปฮาโมนะยังเหลืออยู่หก0 0 0สิบามซื้อข้าโอโดนโดนโดนาะ รอดตายได้เนาะเอื่ยมเลยเนาะรอดตายทั้งคนเศร้าไข่ทั้งได้กินข่าวเนาะโอ้ดีใจนําได้แบ่งประภาราซอยเพิ่นนำบ่เวียงเนาะแม่นแ่ว่าเป็นตาหน้อยมาเมื่อยเมื่อยบัดแห้งเงินบ่มีเงินไปหาหื้อหาโมยแห้งเต็กอีกเนี่นนี่กกได้เงินไปหาโมอแน่กัได้เงินชิ้นเข้าแน่กัดีใจเด้หน่อยเนาะบอตะวันซั่นนี่บอตะวันเบาเล่าระบบงานไมาเฮามื้อนี้บอตะวัน ตะวันเบาลาวมอส่งผึ่นเอาลอเรื่องมาดูดมาดูตะวันเบาลาวสิตะวันเบาลาวพิ่นบริมาณน้ำห้าเหมือนไหนมือนีมือนีเนี่ยผึ่นข่าววิ่เพิ่นเป็นห่วงเจ้าโอ้ยจนสาโต้เด้เพิ่นวะลูกกลายคนจะแต่ไข่เบื่อเทือนฟัวกระไข่เฮ็ดได้เพิ่นาเสารักกระหมดไปเห็นเวี่เพิ่นประจมสุขใจฟังได้บ่เวียงเมนขวากตอนเข้ามาเห็นเพิ่นเตัตอนแรกเเนาะแต่ยังไม่มีไผ่ก็อมาหาเพิ่นเนาะพอเข้ามากระบะตะวันแมนเบาเวียงกระบะตะวันเพิ่นมาเปิดสะอาดก่อนเนาะมาเปิดหัวคลิปก่อนก็ดก็ดีใจ อ่าล้ะกะได้มาซอยเรือเบื้องต้นเนาะล่ะกะมาเยี่ยมมาเยา่ยมมึงเพื่อนเนเพราะว่าทางข้าเข้ามากะมาหาในบ้านเนาะทางในบ้านเพิ่นเนยนํำมาให้ข้ามาเบื้องว่าสั้นซะทางเพื่อนนั่นเานน่ทางครอบครัวเรานน่กะบมมีอย่างไว้สั้นกะเพื่อนนี่กับโมเมนต์เพื่อนเพื่อนอีกนี่จะเป็นเพื่อนพ่อเพื่อนแม่เพื่อนโอ้ออาศัยอยู่เพื่อนพ่อแม่เพราะว่าพ่อแม่เพื่อนกะลูกให้ลูกอยู่กะลูกก็หลายคนลูกหลายคนเนี่ย พ่อแม่ก็ออกไปอยู่ชวนอ้อยพี่น้องเไยโดยจะเขามาถามทักทายถามเบิ่งกันมันก็เป็นความจริงคือในบ้านเพินเ่นวอาเขาก็จังได้ทายให้พ่อแม่พี่น้องในเบิ่งน้ำกันเบื้องต้นเพิ่นเอายังมาซอยเหลือเจ้าเมืองนะที่เขาอันล่างสุดเจอาเมือเพิ่นมากเลยที่เพิ่นเอาข่าออกมาประมาณหกโลโอ้เอาข่าวมาซอยหกโลโอ้โอแล้วก็เธอที่สองเอายังมาให้อีกเธอที่สองมันหลายเตยอะห่มอ๋อ เครื่องใช้เครื่องชอยเนาะกับเข่าอมหาศิบโลโอ้โหอดีตภรียจน้ำเจ้าที่ว่าตั้งบ่าเตียงเพิ่นมาซอยเนาะจะเพิ่นเป็นสะพานบุญนีพระลักษผู้ใหญ่ต่อมาหาเพิ่นแมนเขากัเขากัต่อไปก็จะมีคือกันหล้บเบาเตียงเต็มตัว ก็ฝากเนาะทุกคนฝ no, ากคลิปไว้พอดีทีอยากซอยเรือเพิ่นทางช่องเบาเวียงหรือวาอ่าซอกกลมเซโนก็ได้เข้าไปทำการทีมงานเดียวกันเนาะเบาเวียงเนาะอยากให้เข้ามาเป็นสะพานบุญซอยเรือที่ต่อเข้ามาได้ทางช่องยูทูบเข้านะทุกคนแล <No. S 2> okay, ้วก็เขากบดีใจที่ว่ดีดยมาซอยเรือผู้เพิ่นบบมีกก่าเข้านาะเขากาดีใจเนาะเบาเวียง man, อิ่มใจอิ่มบุญพไดเขับมอซอยเรือบัวทักผู้หน่อยผู้ร้ายก็ถือว่าได้ซอยเรือกันเนาะเบาเวียงเนาะ่เขากับดใค้คนอื่นมี อาอาหารการกิน kay, oh, เนาะแบ่งปันกันโอ้เขาก็ดีใจทำไรมาเมล็ดพันกัต่างเก่าเนาะเกิดประการตาแจ่มไซส์ขึ้นทั้งลูกทั้งยังกันเน่กเก่าพี่น้องเลยจากเขาเห็นเพิ่นมือแรกกับมือนี่กัต่างอยู่เนาะพี่น้องเนาะแม่นกะทั้งน้องๆ่นกะบใครแน่กว่าเก่ามามือเหล็กโฉบแห้งเนาะมือเหล็ก ถ้ <No. S 2> าว่าอันซอง่อ,องอื่นเพไปมาถ่ายกันเป็นแซนวิวปุ่นน่ะ <No. S 2> เป็นแบบโอ้โหมีคนหักเอื่อยเป็นไรป่ะ <No. S 2> อ่าเฮากระฝากติดตามเดีอยทุกคนผู้ใด้เข้ามาเบิ่งกันมาเป็นกำลังใจไงช่วยเฮาในี่ซ่องน้อยๆเฮาเนี่ยคือเฮาจะใหญ่ยย <No. S 2> ขึ้นไปซอยเรือผู้อื่นตื่นเนาเบี่ยงเนะ <No. S 2> าะเพราะเฮาไปยังบุ่มีผู้ใด้อายัางบุ่มีคนที่ตามไลฟ์มั้งากระฝากซ่องเฮาเป็นสองคนเป็นสามคนทีมงานเดียวกันนี่แหละเกิดว่าเฮาจะไปอ่าซอยเรือคนอื่นๆได้เนาะเบี่ยงเขาจะสีได้ไปอ่า เหตุแบบนี้ตลอดอยู่ได้เนาะตัวเนาต้องไปให้มันทั่วถึงว่าสั้นจใะแม่นผู้ใดยังนักทุกง่ากอะไริบกมีอะไรเขาก็ต้องไปถึงเนาะบเเยงนาะโดกขอบใจทุกคนที่เข้ามาติดตามคลิปเบิ่งคลิปเฮาเนาะทุกคนแล้วก็เฮากะจะได้จบคลิปไปก่อนเนาะทุกคนอ่าสกึมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์สกึมกระฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไปกำลังใจส่องสกึมเซโนเนาะ เกิดทุกคนจะประพาดคลิปใหม่ๆแล้กะการเป็นกำลังใจเฮาพือเฮาจะไปอ่าเป็นสะพานบุญให้คนอื่นๆหล้วก็เขาไปสวนเรอคนอื่นๆเนาทุกคนหล้วก็ยังมีหลายๆเคสท่ฏ่ะเขาอยู่ตอนนี้หละะ้วก็เศร้าเกิ่มกะจะได้ฝากคลิปจบซําเนียน,นทุกคนขอทุกคนที่จะอ่าอยู่ดีมีแห้งที่เข้ามาเบิ่งคลิปเนาะหล้วก็ให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ซื้อได้ขายมาบิดทุกคนเด้อยจ้าทุกคนเขาจะได้ลาไปก่อนนะกะขขอบายบายสบายดีเนสบายดีสบายดีนะฮบ สบายดีเลยแล้วแล้วไปเลยผัวอ่ะสบายดีเดี๋หน่อยผมมาเยี่ยมมีได้มือหนาพี่ยุกพี่หนาสบายดีสบายดีบายบายฝนฝืนไอฝนไอแต่ผเป็นยังโบเป็นยังนะทุกคนโอเค